ได้โรงพยาบาล
อยู่ใส่เซฟเล่น ใส่ได้กินข่อย
ว่าจังไหน
ข่อยหิวข้าวไร
เจ้าเป็นไผเนี่ย
เออไม่ต้องพูดหรอกไป
จะมาได้ใส่
มาแต่หุ่นข้างล่างหุ่นไป
ไปใส่
กินเขา
หิวข้าวตี
เออ
มึงหน้าตาจังสี่งงๆสี่ มีเมนูแนะนำสนใจอยู่บ่
ได้สนใจ
ไปสั่นเฮา
ไป
ไม่กินเนี่ยก่อน
ยังก็ได้ข่อยหิวเขาเซฟเจ้าเฝ้าไม่ข่อยกิน
เอา หน้าตาอย่างมึงเนี่ยนั่งเอานี่ใส่
เซ็งได้น่ะ
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
บ่แล้วเขาบ่เคยกิน
โอ้บักกากมึงเอ้ย
เขากินแต่ปลาแดกแก้ว
เบิ้งนู่นน่ะมีมารยาทกว่าหัน
โอ้โห
เนี่ยอัน
เบ้ ยวะคักคัก
เดี๋ยวถามหนึ่งขอน้ำก่อน
ได้ โอ้วะ
มึงเคยกินบ่สางจัน
อ่าน ฮะ
น้ำสางจันแล้ว
โอ้โหเป็นอย่างน้องสั่งกัน
สางจันจักรวาลแล้ว
โอ้โห
ว้าว
เอ้ย โอ้ยี่ห้อได้นี่
แรงกู ฮะ เอียงก็โซนี่เอียงเนี่ย
โอ้โห
บอกจักกูจำมาได้ แต่ว่าการกินนี่อันนั้นดิ
ไม่ยังเหรอ
เดี๋ยว โอ้
หิวเขา
โอ้ย
น้ำก็ยาก
อันดับแรกต้องสัมผัสกินก่อนดิ มึงดู มันเป็นจังสั
เอ้าจะบอกคอยดมเนาะ
โอ้ยมันกระโดดพูดถือเอากินน้ำก่อนเตรียมอุปกรณ์นะครับก่อน เป็นจังไดน้ำสั่งจันแซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลาย
เดี๋ยวไปเอาน้ำกินมาให้
ครับผม
ไป
เร็วๆเนี่ยไปไปไป
แต่ครูนึงเฮ็ดจัก3 ปี
เออไป
โอเค
อุ้ยเกิดมาสู่นั่นมาเนาะแมง
มึงได้จมยังวะเอาสแต็กเข้าไปพวกข้างรัก
<laughs> เจ้ายังไม่ค่อยกินเนี่ย
เฟียงนี่แล้วด่างเอางอคือมึงเนี่ย
ป้าดา
พวกข้างรักอะ เพียงไหน กินอยู่บ่
วันนี้ซา
เฟียงกาแล็กซี่
ข่อยกินบ่เป็น
เอามาสั่นบ่
เจ้ากินข้าวบ้างเนาะเอ้าอาปาก
มึงกินแล้ว
บ่
กินดูแล้ว
<laughs> โอ้เมื่อกี้มากินอันไหมอันไหม
เอา เอาสั่นเปลี่ยนไหนก็ได้ ตาย มาแล้ววะมื่อนี้เสนอไม่นานเฮ้ย
เมนู
เออเว้ย ออกมากะสิ กินอยู่บ่
กิน
ถ้าแตกอยู่บ่เฟี้ยงน่ะ
โอ้
ฮะ
เขาไปกินถึงกินว่าเป็น
โอ้อย่าฟันมือขาดดิ
โอ้ข่อยหิวเขา
มึงจะมาฟังมาดื้อ
พักนี่เจ้าเฮ็ดจังซี่ได้บ่ไอ้
แบบไหนอ่ะ
นี่เจ้าขอกินตอนนี้บ่ได้แม่ขอปวดแขว
บ่
นี่เจ้าเฮ็ดจังซี่ นี่
เดี๋ยว มึงจะกินบ่กินสรุป
กินครับ
กินจะเถียง
นะครับ
บ้า กินเฟี้ยงนะมึงน่ะ
บ่ครับกินเขาครับ
นานแล้วล่างูมา ได้ ทำไมยังว่าเคียงนี่
จ้ะ
เคียงไม่แก่นคุ้นนี่นะ
แกนขาม
แก่นยังกูล่ะ กูก็จำมาได้มึงก็รู้จักว่าเคียงกูนี่นะ
เอาบ่
โอ้ย
จ้ะขอเบิ้งไม่นี่คอยเป็นกูรูนะ ยังไงยังนี่อ๋อ
สิแตกไปโลดให้ได้กินก็ได้ เอาเดี๋ยวเตรียมให้เมนูแรก
ยังล่ะเมนูยังนี่
อัน30 กีบมัน สร้างจักรวาลไหมเคยกินบ่
โอ้เคยกินนะ
ตะวัดโลละ3 ล้านมาที่มันมา
ป้าดเจ้าเงินใช้มาซื้อน่ะสภาพเจ้าน่ะเจ้าหูว่าคือหยัง
เนี่ย คือหยัง
คือยาจก
ยาจก
ทุเรศสกปรก
จกจังสิบ่ คือยาจกหูปูอยู่บ่
เอาเฮ็ดซะเฮ็ด
โอ้ยตีโอ้ยสอนได้เฮียนา ก็กูรักก่อนนะว่าจะปากแห้ง
เฮ้ยนี่ดีบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักฮา
อ๋อ ฮ่าจะเฮ็ดไงกันรอกันเนี่ย
เดี๋ยวกูซอย มึงอย่าเถียงกูนะ อย่าเถียงนะ
โอ้ปาดยุบเลย
เอาเดี๋ยวผ่านนะ อันนี้ น้ำจิ้ม30 ปีแล้วนี่ เฮ็ดไว้ตั้ง30 ปีที่แล้วนะ ห่วย
พอเป็นโครงจริง
โอ้ย
ของจริงเขาต้องทำแบบนี้ พวกเขาจัก
มันบ่เข้าได้ละความหมายมันเอาใส่อีก เอามึงดูเนี่ยแล้วแซ่บบ่เนี่ย กินได้บ่เนี่ย กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ดึกทิม ใจเย็นมึงหิวเข่าดิ เอาขึ้น เป็นไง
อืม
ยังไม่ได้กิน
เอาบ่
เอาเบิดคำเลยเบิดคำ
อุ้ย
โอ้ยเนาะ
น้ำจิ้มอีกแน่
กินซะมันละ เดี๋ยวมึงมาแต่ใส่ก่อน
อุ้ย
มึงมาแต่ใส่
อันนี้เขา
มึงถามนะมึงมาใส่ มึงเป็นลูกกูเลย
เออลูกไผ่กับเรื่องควายนี่ละ
เอากิน ว่าถามแล้วโว้ย
เฮ้ยอาขวงเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง เสียบบ่
สัมผัสแรก
ว่าจังไง
มีความเค็ม
เมื่อกูตีกูได้อยู่
ลงไม่ นัวนัว ตานี่มาจากไงเนี่ย
นี่ก่อน น้ำตาลสร้างว่านไหม
บ่
สร้างบ่ปัน
มัน เป็นตอนนั่นสิบ่
เป็นต้นสิเหรอเขามาแบบต้นคอคาแกนหมดดิ
เฝ้าค่อยอีกก่อนค่อยกินของเขา
เอาบ่ โอ้ยเนาะ เอาเมนูที่สองบาท
วอเตอร์วอเตอร์ วอเตอร์
ฮะอีหยังวะตือ
น้ำโอ้เจ้าเกิดนะเจ้าบ้านนอกเนาะ
จักแล้วบุ้งจัก สั่งจันได้หน่อย
<laughs> สั่งจันอีเบียบอก
น้ำแร่สร้างจัน เอาหูบังดู คนกิน <laughs> วางแล้ว เอา นี่ผักแต่ว่าผักเก่าปลูกมาแต่อัน ดาวเสาเนี่ยผักนะ
ว้าว
เนี่ย เขาเอิ้นผักหูสร้างเนี่ยเห็นมั้ย
โอ
แม่น้แต่ว่าปีกมันน่ะแต่ว่าเขาเอิ้นหูเออหูง่วงเหมือนกันแต่ต่างมีปีกเลย
ปีสร้าง บ่ป๊าดคักจ้ะวะ
เออเอา เดี๋ยวลองซิมมึงกันซิมธรรมดาก่อนนะเสียบบ่
โอ้ยเป็นตะคมแน่
ซิมรสบ่ขมดอกหวานจุ้ยๆนี่ไหน เสียบมันความผลมาบ่
ใครกระมุนน้ำเนี่ยต่ออยู่
เออใครเอาสัตว์
เป็นยัง
มีดบาดโอ้ย
โอ้ยมีบาดซ้ำนี่ถ้ามันเก็บเขาสีกันเขาเลิกกันนี่เขามาเก็บอยู่ว้า
ว้าย
ย
โอ้ย
บาด
ว่าอันนี้ก็เนื้อสร้างนะครับผมแหล่มาแล้วกิโลละเท่าไหร่เนี่ย30 ล้านพะนะได้มาสักนี่ละเนี่ย ได้บ้างมาหลายครับ
ก็เป็นตังเงินอยู่เนาะจะมีคือมีปัญญาสื่อวะ
คนรวยพระคีริ้วหัวทอง
โอ้
ปานนั้นดิ เอา
อันนี้เมนูยังนี่
เบิ้ง ตีไหนเบิ้งดอก เอา นี่ก็สาหร่ายคือเก่าหั่นล่ะซื้อยังก็จำไม่ได้ล่ะกูเอาไปเมื่อกี้กูก็จำไม่ได้กัน เอาห้อยลงไป โอ้ยผักซี่บ่บ่แม่นนะ ผักเอียงบุตรครับปลูกอยู่ใต้ทะเลหมดนี่ล่ะ
ป้าดวะ
แม่นล่ะ
สาลาย
บ่แม่นต้นผักนี่ล่ะเนี่ย
โอ้ครับ
ใส่ได้รถ โอ้ย น้ำจิ้มเมื่อก่อนละ30 ปีบ่เคยเปลี่ยนแปลง แซงเก่านี่ล่ะ เอาขึ้น กินเป็นไง คือหยัง
หอม
เดี๋ยวมันเป็นลูกไฟก่อนดี
ก็จบเนาะเจ้าเนาะ
เอากินกิน ผมท่านถามอยู่
เอาบ่
โอ้ย
โอ้ย
เป็นไหน เนื้อสร้าง
หยาบเนาะ
หยาบอยู่เหรอจังน้อยอยู่ แต่แพงซะดิเหรอ
บุญปากเขาดีป่ะ
เป็นไหนแซ่บอยู่บ่ บอกคนดูแซ่บบ่
อร่อยมากครับสุดยอดมากเลยครับใครนี่สนใจนะครับไปจ้างไปเป็นเชฟส่วนตัวนี่จ้างได้เลย
นะครับผมบ่แพงครับผม
ไม่รู้ซีปะ
ซูชิบ่ มีอยู่ดิเหรอ เดี๋ยวจัดให้แบบซูชิแล้วบัดเนี่ย
แมนแมน
นี่ เขาอุ้ย หอมคักปะดมดู
เจ้าไม้ใส่เนี่ย
ทุนจะเลื่อนค่าเขา
อู้ยยี่ใส่ล่ะ
นี่แล้วบ้านสางหลวงตำบลเสียงวัง หอมคุบเลย เขาวันนี้กินแล้วครับว่าอิ่มแล้วนี่นะ
มันก็แมนความเจ้าละ
<laughs> หอมคักขนาดวะ
เนี่ยมานั่งใกล้ไร
วันนี้สวัสดีเหรอ
ระยะห่าง2 เมตร
โควิดนี่บอกว่าช่วง
ไม่แต่โทรชมอยู่นะนี่มาบ่ฮอดดอก
บอกเอา
แต่ขอกับเพิ่งมาจากสมุทรปราการละ
ห่วย สร้างมาแท้
ขยอกขยอก
ห่วย บ่กูเป็นนะบ่
เป็นยังอ่ะ
เป็นคนนี่
เป็นบ้านะเจ้าเขาว่าน่ะ
ไปไปไป ไม่ต้องกินดอกว่าเดี๋ยวว่าเล่นโอ้ย
โอ้ จะบอกใครแล้วเสียคนไงดิ
นี่อ่ะ กล้องมาเบิ่งดูกล้อง อุ้ยขอมาหอมมากเลยวะ
วีกินยังได้บัตร
ใส่ปากก็กระยำอื่นบัดนะสำนั้นเอา
เจ้า ซูซิพานาพี่น้อง
หอมบ่เขาดมดู
เออพี่เขาดัง
เฮ้ย ไว้เบิ่งดมบักพริก
เอา แม่งเกาะ
กินรส
เอา
ไปไหน หอมบ่เขาหอมบ่
จับดู อยากตอนนี้นะ
ใจเย็นใจเย็น เป็นไหน
แซ่บ
อยากซื้ออยู่บ่
อีกจะคำนะ
เนี่ยบ่ มันเบิดกบซ้ำนี่ไปซื้อเอาเด้อ
เออนี่ใช่ล่ะ
ทุน เจริญค้าข้าว
จ้างยังไง
บ้านสางหลวงหมู่2ตำบลเชียงหวาง
อยู่ทางไหนล่ะบัดนี้
ถนนอุดรโมเมนตัว อำเภอเพ็ญบันดาล
โอ้
มาแต่ทางอำเภอเพ็ญอยู่ทางซ้ายมือเลี้ยวมารถเลี้ยวมาทางซ้ายตลอดเลย แต่ว่าไก่เติบอยู่นี่ล่ะ
แม่นอยู่
เอามาสั่นละเดี๋ยวทีมเบอร์ติดต่อให้ดอก
ได้นี่ เบิดแล้วบ่
บ่แล้วมึงกินอีกอยู่บ่
กินอีกกันตัวขอยังไม่ยิ้มเนาะ
เอา พักอันนี้ละข้าวเพชรแก้ว
ว่าสั่น
ผักกาดแก้ว เฮ้ยโมเมนต์ตัว
เฮ้ยจากมุกยังของเจ้าเนาะ
เดี๋ยวเนี่ย
เนี่ย
เนื้อสั่งเดี๋ยวกูซีมงกันที่มันตาย
เฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ด
เอาบอกว่า อันนี้ลงไปเด้อทำยิบกี่เมื่อก่อนล่ะเนี่ย ใช่ว่าดมยังวะ
นายพูด
ทำนี่ละ
ขอคำยังไงได้ปะ
คำว่าโอ้บ่
เนื้อสองตอนไปเถอะ ผักหลายๆ
มึงนะครับมึงนะ
หลายกว่านี้โอ้ยแพงไปยังเนาะ
หวยบัดสวนไก่ตัวเนี่ยไปอยู่บ่แต่วันอยู่ใต้ทะเลที่พักกันนะแพงอยู่
ไปเอารถเจ้าเขาไม่ไปดอก ไปย่าน
โอ้ยงามสารพัด เอา จื้อบ่วัน อุ้ยส่วนบ่มีป่ะ
กว่ามันดงพญาเย็นบาด
เอา พร้อมเสือบ เอา
มันเป็นตะเพียดแท้
เดี๋ยว ใส่ลงไปรถ มึงเก็บยังหลับพัน
ซิม
มันบ่แมนทั้งสั้น เอา หมดคำเลย
จากแล้วข่อยเห็นหกๆจังสิเนาะ
ว้าย
ป้ามาคำใหญ่แท้ที่พ่อข่อย
<laughs>
ป้าตัว
บังตาเลือกเนาะ
อืม
เอา โอ้โห เป็นไหน <laughs> ปากบอกเลยวะ ไหนไหน ขอท้าอยู่บ่
ผู้ใดให้แก้วอะ
เสียบลืมหัวดิแก้ว30 ปีที่แล้ว
เจียมไหน
ว้าย เสียบอุ้ย มันรสเข้มดอก เวลาผ่านไปบัวเกลือตกใส่
ซาลินล่ะ
<laughs> มาละโอ้ยเป็นวัดด้วยครับขออภัยด้วยเอา นี่ทำนี่แหละไป เดี๋ยว เข้าไหม หอมดีปะ
คำยังไงเนาะพี่น้อง
กูหิวกันปะ
พักนะพักนะพักนะ พักนะ
เห็ดแมนอ่ะกินรสอ่ะแซ่บปานยัง เอาเนี่ย
อืม
ปะตัว เขาไม่แซ่บครับ
เขามาใช่ เขาไม่ใช่
ทุนจะเริ่มค่าเขา
เดี๋ยวเราไปยี่เขาว่า
มันคุ้มจ้ะ
อืมไอ้อิ่มมาเลย ไอ้เงี้ยได้บัตร
เอามาท่านละ
จ้ะ
พอกัน วายปากกู โอ้ย แก้วกับแก้วกู มึงเอาไปเบิดเลยวะ หัวนี่ไหม ไปไปไปโอ้ย ไป
ไม่ใช่หมวกนะความ
เอาไปเบิดเลยวะ เอา เขามาแสบเลยวะ เอาคลิปนี้ก็ลาไปสำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เอาแค่นี้ละ